เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนเหยียบขี้ <laughs> เหยียบขี้อีกครั้ง เหยียบขี้อีกครั้ง
โอ้ย เพลงผีบาหยังไปร้องจังซั่นเดี๋ยวนี้
โมโหหยังบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
ไม่
นายได้บาดนี้
แต่กูร้องดีๆมันก็ผิดลิขสิทธิ์เขาสันตัว กูก็ร้องไปยังซี่แล้ว
โอ้ยก็ร้องไปทั่วทีบทั่วแดนเว้ย เห็นว่าก็ได้ <laughs> เสียหายเพลงเขาเบิดเลย
โอ้ย มันละเป็นให้แต่ซุมื้อนี่ อันเพลงเพิ่นน่ะร้องน้ำกับบ่ได้ ผิดลิขสิทธิ์พะนะ โอ้ ก็เท่าหลายคือบ่เก็บไว้ฟังผู้เดียวโลด
ห่วย ก็บอกไปทั่วแต่ที่เนี่ย เว้ยมันเป็นทรัพย์สินทั้งปัญญา เขาก็สงวนไว้ซะตัว บ่เห็นบอกเขาลักก๊อปปี้กันอยู่หั่น
ห่วย
ว่าเราเสียหายแท้
โอ้ยลองน้ำบ่ได้ก็จักพากันแต่งมาหยัง โพดแล้ว อันแทนที่จะให้คนฟังคนร้องดิคนก็สิมาคนก็สิฮู้จักสันตัว
โอ้ยเจ้ากระได เอ้า ไปทางไหนเหรอ ว้าย เอามาทางปีเตอร์เหิงเดี๋ยวนี้
แม่มึงกี่เที่ยวซองเที่ยวซองกันอยู่หันบ่ ขี้ข้านซองได้กูก็ได้
<laughs>
อันบ่เลี้ยงลิขสิทธิ์ว่าจะแม่นเป็นให้ อันจะไหนจังว่าหามร้องเพลงวะนี่แม่ อันเพลงซุมื้อนี่มันก็บ่คือสมัยแต่กี้
โอ้สมัยนี้กับสมัยตะกี้มันก็บ่คือกันละ ก็ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ
อันเพลงตะกี้ว่าซั่น พอแต่งแล้วอย่าให้คนออกไปร้อง มันจังดังเขาจังฮู้จัก ซุมื้อนี้อีหยังพอออกมาร้องเพราะว่าผิดลิขสิทธิ์ โอ้ อีกจักหน่อยมันจะห้ามฟังห้ามเบิ่งพุ่นละกูว่าหั่น <laughs> จะเป็นโพดเว้ย อันนักร้องตะกี้น่ะเขาตั้งใจร้อง มึงบ่เห็นบ่ อันยิ่งย่องยอดบัวงามหมู่นั่นอันหัวสั้นปานปวกเป็นตัวยับร้องเพลงนั่น <laughs>
เอา ไปยังคือหัวสั้นเดี๋ยวนี้
เอาเขาเจ้าก็ตั้งใจร้องเนาะ ก็หัวสั้นสักตัว ซุมื้อนี้อีหยัง หลุดล่องไปข้างไปที่เราเนี่ย ข้างไปข้างมาลืมหัวเนื้อเพลงบัดเนี่ย
เว้ย นักร้องจังได๋เขาสิไปลืมเนื้อเพลงเดี๋ยวนี้ แล้วหาบอกไปทั่วเว้ย
เอาก็แม่น่ะตัว แล้วร้องเออไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเว้ย พหลงเนื้อวะ <laughs>
โอ้ยบ่แม่นเขาหลงเนื้อ โอ้ยนายคนดิ
เอาเป็นหยังซะ
มันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นลูกเล่นเขา ซุมื้อนี้เขาก็ร้องจังซั่นล่ะเพลงหั่น แล้วห้ามเว้าไปทั่วเว้ย
เอามาแม่นลืมเนื้อเพลงบ่เดี๋ยวนี้
เอาสิไปลืมเนื้อเพลงจังได ก็จังว่าลูกเล่นเขา
โอ้ยลูกเล่นพะนะ <laughs> โอ้ยกูว่าลืมเนื้อเพลงหันละ มาแม่นดักลูกเล่นหัน